สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับโครงการ Project Approach ค่ะ และโครงการของเรานะคะก็คือโครงการส้มอร่อยอร่อยค่ะ และเมื่อวานนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ประโยชน์และโทษของส้มกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆ เราก็จะมาเรียนเรื่อง Cooking น้ำส้มปั่นกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็มีสิ่งของปริศนามาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมจะดูกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งของปริศนากันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ว้าว และนี่นะคะก็คือสิ่งของปริศนาที่ครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้นะคะ เด็กๆพอมาออกกันไหมคะว่าคืออะไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ของสิ่งนี้นะคะก็คือน้ำส้มกล่องนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำส้มกล่องนะคะก็จะได้จากการที่เรานะคะนำผลส้มนะคะไปคั้นค่ะ เราก็จะได้น้ำส้มกล่องมานั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ ซึ่งนอกจากน้ำส้มกล่องแล้วนะคะ เด็กๆ ส้มนะคะยังสามารถนำไปทำอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กส้ม วุ้นส้ม ส้มลอยแก้ว หรือว่านำไปทำเครื่องดื่มอย่างเช่นน้ำส้มปั่นนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำนะคะ เครื่องดื่มนะคะที่ทำจากส้มนั่นเองค่ะ นั่นก็คือน้ำส้มปั่นนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆเคยทำน้ำส้มปั่นกันไหมคะ ค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าวิธีการทำน้ำส้มปั่นเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำส้มปั่นกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเกลือ อย่างที่สองนะคะก็คือน้ำเชื่อมค่ะ และอย่างที่สามนะคะก็คือน้ำส้มคั้นที่เราคั้นจากผลส้มค่ะ และอย่างที่สี่นะคะก็คือน้ำแข็งค่ะ อย่างที่ห้านะคะก็คือเครื่องปั่นนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำน้ำแข็งนะคะมาใส่ไว้ในโถปั่นได้เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งได้มากน้อยตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะนำน้ำส้มคั้นนะคะมาใส่ไว้ในโถปั่นได้เลยค่ะ เด็กๆจะใส่มากหรือว่าจะใส่น้อยตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ตักน้ำเชื่อมใส่ในโถปั่นค่ะ โดยคุณครูนะคะจะตักทั้งหมด2ช้อนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆต้องการที่จะหวานกว่านี้นะคะ เด็กๆก็สามารถตักน้ำเชื่อมเพิ่มได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เกลือเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ปิดฝาโถปั่นค่ะ จากนั้นก็ให้เด็กๆเริ่มปั่นได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำนะคะ น้ำส้มปั่นของเรานะคะ มาเทใส่แก้วให้เรียบร้อยค่ะ และน้ำส้มปั่นของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ และนี่นะคะก็คือน้ำส้มปั่นที่เราทำกันไปนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ น่ารับประทานกันไหมคะ ค่ะเด็กๆ และเด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่าน้ำส้มปั่นของเรามีส่วนประกอบของอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำส้มปั่นของเรานะคะ ก็มีส่วนประกอบก็คือ น้ำส้มคั้น น้ำเชื่อม เกลือ และน้ำแข็งค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการทำน้ำส้มปั่นกันไปแล้วนะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะก็จะสามารถนะคะนำวิธีการทำน้ำส้มปั่นนะคะ ไปชวนคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ มาทำน้ำส้มปั่นให้เด็กๆรับประทานกันค่ะ ค่ะเด็กๆ และสำหรับการเรียนการสอนของเราในวันนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูน้ำหอมนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย